แนวตั้งแนวนอน แนวตะแคงอะไรได้หมด คนแรก เขาจะเอาไปติด ติด แล้วก็วาดนี่เอาอันนี้ไปด้วย แล้วก็วาด มันจะอย่างนี้นะ โอเค ตอนนี้คนที่หนึ่งให้คิดไว้ คนที่สองนี่ คนสองสามสี่ห้า
ตัวเป็นหน้าเป็นคน ตัวจะเป็นงู
นะ เดี๋ยวมันเป็นงู หน้าเป็นคนตัวเป็นงูแล้ว
แล้วทีนี้ก็อ้างว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนาน
อ้างว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิต ในตำนาน อ้างว่าตัวเองเป็น
ภูเวียงเมืองเก่าศาลเจ้าจอมปากช่อง พัทยาสองโสพินเกาะกุดหิน หาดสวรรค์ สัทธามั่น หลวงปู่ที ชมวิถีถิ่นควายไทย ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอภูเวียงนะครับ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับเราโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กับโครงการการพัฒนาทักษะความคิดขั้นสูงของนักเรียน สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน และตอนนี้เราอยู่ที่หาดสวรรค์ ซึ่งวันนี้เราพาลูกๆนักเรียนโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมมาศึกษาวิถีชีวิตและภูมิปัญญา ซึ่งเป็นหนึ่งในการเรียนการสอนในรายวิชา
IS นะคะ หรือว่าการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนั่นเองนะคะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่บ้านนาว่าเรามาดูวิถีชีวิตการ ตำศาสตร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีธรรมชาติ แต่ถ้าเราต้องการสีสันสวยสดใสเราก็สามารถเอาไปย้อมได้และนี่คือวิวครับผม
อะไร
จัดไป
ครับผมและนี่นะครับคือหนึ่งอีกผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะครับคือปลาดาวนะครับ ซึ่งปลาดาวนี้นะครับทำมาจากปลา มันเป็นปลาเอียงครับคุณแม่ครับ
ปลาขาวปลาขาวสอย
ปลาขาวสอยนะครับ คือพื้นที่บ้านนาว่านนาเจริญเนี่ยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะทำอาชีพการประมงน้ำจืดนั่นก็คือหาปลานะครับปลาขาวสอย
ไป ลงพื้นที่มาเด็กเห็นอะไรบ้าง ไป ลงพื้นที่แต่ว่าถ้าอันนี้ถ้า
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ชุมชนบ้านเรือตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ครับเราได้พาลูกๆนักเรียนชั้นม .5/7 นะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนที่เรียนในรายวิชา IS ครับ มาศึกษาเรียนรู้ในประเด็นความคิดขั้นสูงนะครับ ซึ่งเราได้นำภูมิปัญญา ซึ่งเป็นการต่อยอดจากวิถีภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีอยู่ดั้งเดิมของชุมชนในแถบนี้นะครับ แล้วก็คู่กับอำเภอภูเวียงของเรามาเนิ่นนาน นั่นก็คือการทอเสื่อนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านครับมาชมภาพบรรยากาศในการทอเสื่อนะครับโดย ขบวนการเรียนรู้นั้นนะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ตัดต้นกกนะครับ แล้วนำต้นกกมาทำเป็นเส้นๆตลอดถึงการย้อมนะครับล้วนแล้วแต่เป็น ขบวนการที่ให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้ด้วยตนเองทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังได้เลยครับ
ลูกค้าถ่ายหนูด้วย
ณ ปัจจุบันที่เราพบเห็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสื่อต่างๆนะครับ ที่เขาไปออกแบบเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากเสื่อทอกกนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับ อย่างเช่นซีซั่นที่แล้วนะครับ โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมได้นำเสื่อทอกกมาออกแบบเป็นกระเป๋าในชื่อแบรนด์ที่เรียกว่ากระเป๋าสานฝันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจานรองแก้วบ้างนะครับ รวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่น กล่องกระดาษทิชชู่นะครับ แต่ณวันนี้นะครับ โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมได้ดำเนินส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนของเรานั้นนะครับ เรียนในเรื่องของความคิดขั้นสูงผลิตภัณฑ์ที่ได้จะต้องไม่ซ้ำแบบในสิ่งที่ ท้องตลาดหรือว่าในปัจจุบันนี้มันมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ไปรับชมนะครับ แล้วก็ติดตามผลิตภัณฑ์ของเราได้ในตอนต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
DJ Double Mix.